ได้
อ่ะ
ยังไม่อัด ปิดแฟลชหน่อย
อ่า
อืม สวัสดีค่ะ ทุกคนทิปนะ อันนี้ทิปนะคะ เดี๋ยวทิปจะมาถอนเงินนะคะ ที่ได้จากบริษัท Droprich กรุ๊ปนะคะ คือก็ก็คือแบบเป็นตำแหน่ง บี โอ นะคะ เป็นรายได้แบบไม่สต็อกสินค้าสักชิ้นนะคะ ตอนนี้ก็จะมาถอนเงินจำนวนเงินทั้งหมดนะคะ ก็คือ
ไหนได้เท่าไหร่
ตามนี้นะคะ เงินตามนี้เดี๋ยวติ๊กเข้าไปก่อนนะ ประมาณล้านกว่าบาทนะคะ โอเคจ้ารายได้ที่ถอนได้ตอนนี้นะคะ ทุกคนจะอยู่ตรงนี้นะคะ ตรง list point list point อันนี้คือรายได้ที่เช็คสลิปเช็คอะไรเช็คออเดอร์อะไรเรียบร้อยแล้ว ก็จะมาอยู่ตรงนี้ก็คือ list point ที่ใช้ได้นะคะ แล้วก็จะมีตรงนี้ค่ะนะคะ อันนี้ก็คือ list point ที่รอดำเนินการก็คือรอเช็คสลิปรออเดอร์นะคะ ตรวจสอบเรียบร้อยก่อนนะคะ ยอดเงินที่ถอนได้ก็คือหนึ่งล้านสี่หมื่นนะคะแปดพันหกร้อยยี่สิบ บาท อันนี้ทิปก็จะมาถอนให้ทุกคนดูเลยนะคะ ก็คือเป็นตัวแทนแบบไม่สต็อกนะทุกคนนะคะ กดไปตรงนี้เลยนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นหนังสือรับรองหักภาษีหน้าที่จ่ายก็คือเราสามารถโหลดเอาได้นะ อันนี้เป็นใบทวีห้าสิบที่ทิปไปถอนที่ทิปไปออกรถได้ก็คือใบนี้เลยนะคะ ทุกคน เนี่ยก็คือตัวรับรองว่ารายได้ของเรามีที่ไปที่มาจากบริษัททำให้แบบโอ้โหเสียภาษีอะไรเรียบร้อยนะคะ ทุกคน แล้วก็กดมาตรงถอนเงินจ้า กดไปนะคะ โอเคค่ะ ยอดเงินที่ถอนได้คือหนึ่งล้านสี่หมื่นแปดพันหกร้อยยี่สิบ บาท ทิปก็จะถอนหมดตัวเลยนะคะ <laughs> หนึ่งล้านสี่หมื่นแปดพันหกร้อยยี่สิบ บาท แปดพันหกร้อยยี่สิบ บาทจ้า หนึ่งล้าน ใช่ไหม โอเคค่ะ ก็หักภาษีเรียบร้อยนะคะจำนวนภาษีก็คือ สี่หมื่น บาท ชิวๆจ้า
หักหักภาษีเท่าไหร่
นะคะ สี่หมื่น เกือบ ห้าหมื่น <laughs> นะคะ แล้วก็ยอดที่ได้จะเข้าบัญชีเราก็ตามนี้เลยนะคะ ทุกคนก็คือ หนึ่งล้านหนึ่งพันนะคะ สี่ร้อยสามสิบสอง บาท เลิศเลิศเลยนะคะทุกคน ไม่คิดว่าจะมีรายได้แบบนี้นะ กดถอนเลยนะทุกคน จะกดถอนแล้วนะเงินล้านนะเนี่ย ตื่นเต้นนะคะ ต่อไปก็จะต้องเป็นรายได้ของทุกคนแล้วนะ เข้าใจไหมคะ ทุกคนตั้งใจทำนะ
ไปดูลิสต์ไฟเลยเท่าไหร่
เรียบร้อยแล้วจ้า
เราดำเนินการ
อ่า แล้วก็ย้อนกลับนะคะ เดี๋ยวกดย้อนกลับก่อน ย้อนกลับไปหน้าหลักนะคะ ถอนเรียบร้อยแล้วก็จะเหลือ list point ที่รอดำเนินการค่ะทุกคน เก้าหมื่นห้าพันสามร้อยห้าสิบ บาทจ้า อันนี้ก็ถอนไปเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ใครอยากเป็นตัวแทน ใคร ใครอยากเป็นตัวแทน ใครอยากลุยก็ลุยด้วยกันได้เลยจ้า ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ